ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมประชุมกระบวนการขับเคลื่อนสู่สมาชิกวุฒิสภา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะดิฉันปรัชญานันท์เวียงนนท์บรันเกอร์ค่ะเป็น กองเลขานะคะในทีมของผู้ช่วยศาสตราจารย์พิศมัย ธารเลิศ นะคะรู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านนะคะในในส่วน การประชุมกระบวนการขับเคลื่อนสู่สมาชิกวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ ช่วงเวลาที่จะได้เรียนเชิญท่านสมาชิกวุฒิสภานายแพทย์พลเดช กลิ่นประทีปได้ นำทุกท่านเข้าสู่ กระบวนการขับเคลื่อนเส้นทางสู่สมาชิกวุฒิสภาและข้อเสนอแนะทางวิชาการในเชิงกลยุทธ์นะคะจะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการต้อนรับและช่วงของการนำเข้าสู่ กระบวนการนะคะจะเริ่มด้วยจากเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิศมัย ธารเลิศได้กล่าวต้อนรับทุกท่านหลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญท่านสุรพงษ์พรหมเท้านะคะได้นำสู่กระบวนการก่อนที่จะได้เรียนเชิญท่านสมาชิกวุฒิสภาได้เข้าสู่กระบวนการต่อไปขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิศมัย ธารเลิศและคณะด้วยค่ะ
กราบเรียนท่านคุณหมอพลเดชสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันพิสมัย ธารเลิศ เจ้าของบ้านธารเลิศยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขับเคลื่อนเพื่อที่จะพัฒนาบ้านเมืองเราก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำก่อนว่า ความจริงแล้วบ้านธารเลิศนี้เป็นศูนย์ประสานงานภาคประชาชนของจังหวัดอุดรธานีเพราะเราทำงาน เพื่อประชาชนมาหลายๆเรื่อง เริ่มตั้งแต่การจดแจ้งจัดตั้งสภาองค์กรชุมชน จังหวัดอุดรธานีซึ่งมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบตำบลเราก็จะจดแจ้งจัดตั้งครบหนึ่งร้อยแปดสิบตำบล เต็มพื้นที่ แล้วก็จัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนหรือที่เราเรียกว่าออมวันละบาท อีกหนึ่งร้อยหกสิบสี่ตำบลยังไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลผ่านกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในเรื่องการหนุนเสริมให้ภาคประชาชนหรือตำบลที่เราจัดตั้งนี้มีงบประมาณลงมาหนุนเสริมสำหรับสภาก็จะมีงบลงมาให้สภาได้ประชุม อย่างน้อยปีละสี่ครั้ง สำหรับกองทุนสวัสดิการก็หนุนเสริมพี่น้องให้ขยายเครือข่ายให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเกิดแก่เจ็บตายโดยรัฐบาลสมทบ เราหมายความว่าตำบลเป็นขาที่หนึ่งท้องถิ่นเป็นขาที่สองแล้วก็รัฐบาลเป็นขาที่สามก็จะเป็นสามขา อันนี้ก็เราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมาตลอด และส่วนอันอื่นนั่นก็คือบ้านพอเพียงปีนี้บ้านพอเพียง เราซ่อมบ้านให้พี่น้องที่ยากจน หมายความว่า ไปซ่อมไม่ใช่ไปสร้าง ปีนี้ได้สองร้อยสิบสองหลัง กระจายลงตำบลในทั้งจังหวัด วันนี้ก็มีการกลั่นกรองของภาค ความจริงเรามีกลุ่มเขาเรียกกลุ่มสบายดีเหมือนกันกับรัฐบาล โดยเริ่มตั้งแต่ ห้าจังหวัดภาคอีสานตอนบนก็คือ บึงกาฬ หนองคายอุดรหนองบัวลำพูและก็เลย วันนี้อุดร เป็นเจ้าภาพในการกลั่นกรองซึ่งพวกเราก็จะต้องเอา สภาองค์กรชุมชนกองทุนสวัสดิการชุมชนบ้านพอเพียงไปดีเฟนกันว่าบ้านมีกี่หลังเป็นยังไงเอารูปถ่ายไปดูกว่าเราจะได้เงินเราก็ทำมามากพอสมควรเพราะฉะนั้นหน่วยของเราก็คือทำของจังหวัดอุดรทั้งหมดในทุกเรื่องแล้วก็ตำบลคุณภาพชีวิตอีก ห้าตำบลที่ มุ่งในเรื่องของความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งถ้าท่านดูข้างหน้าก็จะเห็นว่างานพวกเราเต็มกระดานข้างหน้านั่นแหละคือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์ประสานงานภาคประชาชน โดยตัวดิฉันเองเป็นหัวขบวนเรียกเป็นประธานขบวน และก็มีเพื่อนร่วมงานวันนี้ที่มาร่วมในวันนี้ ที่ทำงานอยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็คงจะให้แต่ละท่านได้รู้จักได้รายงานตัวกัน ก็ดีใจที่มีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่าน ก็คิดว่า เป้าหมายของการเป็นจิตอาสาที่จะพัฒนาบ้านเมืองพวกเราคงมีเหมือนกัน ถ้าไม่งั้นเราคงไม่ได้มาเจอกันในวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน แล้วก็ให้มีความสุขสบาย แล้วก็นโยบายไปด้วยกันจับมือกันเดินในวันนี้เพื่อเป้าหมายที่พวกเราต้องการ แล้วก็มีอะไรจะให้รับใช้ก็ด้วยความยินดีบ้านนี้ต้อนรับทุกท่านค่ะขอบพระคุณมากค่ะ